สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมนุ๊กนิคพาชิมนะครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากิน แกงขี้เหล็กนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนๆเลยครับผม ใส่ หนังนะครับผมหนังหมูนะครับผมบ่แม่นเนื้อนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวนะครับผมนี่ครับคือเก่านะครับผมบ่ต้องอิหยังหลายดอกนะครับผมสำหรับนุ๊กนิคนะ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม ผักกับก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่นะครับผมแจว จ้ำแจวนะครับผม สดฮ้อนๆพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดิล่ะโอ้ อืม อืม อู้ แซ่บครับผม นี่ครับผม อืม หอม โอ้เข้าท่าอยู่พี่น้อง นี่ครับผม อืม แซ่บ ใส่ใบแมงลักพร้อมนะครับหอม อืม คำใหญ่ๆเลยครับผม ซดเอาพี่น้อง เมนูนี้โดนเติบแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วครับผมนี่ คิดอยากนะครับผมครับ มาครับพี่น้องมา อืม บ่ขมปานใดดอกพี่น้อง ต้มถิ่มก่อนนะครับจักน้ำหนึ่งนะครับผม นี่ครับ หมูสามชั้นครับ หนัง แจ่วก็แซ่บ อืม พาพี่น้องมากินเมนูบ้านๆนะครับผม กินง่ายๆนะครับผมไม่ต้องอิหยังหลายดอกพี่น้อง อืม สดเลยพี่น้อง ใบแมงลักครับผม โรยหน้านะครับพี่น้อง ความหอม แซ่บ ข้าวก็ติดมือพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อืม ครับ อันนี้บะเขือพวงนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง คำสุดท้ายก็แล้วกันนะครับผม ขอกินน้ำก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง คักขนาดครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมากิน แกงหน่อ โอ้แกงหน่อไม้พุ่นนะ แกงขี้เหล็กนะครับผมใส่หนังหมูนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง แซ่บครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผมทุกการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นุ๊กนิคก็สิขอตอบแทนพ่อแม่พี่น้องในการหาเมนูแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมีความสุขหลายๆนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับโรคภัยก็อย่าได้มีคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม แบมือขอให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผมโทษให้ก็อย่าได้มาผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ